3 วิธีนะคะทำให้เขาคิดถึงแล้วรู้สึกผูกพันกับคุณมากขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อแรกเลยอย่าทำตัวติดเขามากจนเกินไปนะคะ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญ เพราะมันจะทำให้เขาไม่มีเวลาคิดถึงคุณ จนทำให้เกิดเป็นความเคยชิน ยิ่งติดเขามากเท่าไหร่ อาจจะทำให้เขารู้สึกเบื่อเรา และรำคาญเราได้มากขึ้นเท่านั้นค่ะ สเต็ปถัดไปข้อที่2นะคะ อย่าเป็นคนที่ไม่มีจริตจนทำให้เขาคิดว่าคุณเป็นของตายค่ะ จะมีแฟนหรือไม่มีแฟนก็ตาม จำเอาไว้เลยนะ จริตของผู้หญิง เราเป็นผู้หญิง เราต้องงัดมันขึ้นมา นี่คือพลังที่ธรรมชาติมอบให้กับผู้หญิงอย่างเราค่ะ เราต้องรู้จักใช้ตรงนี้มาให้เกิดประโยชน์นั่นเอง ข้อที่3ค่ะ รู้จักสร้างความตื่นเต้นให้เป็น สร้างความตื่นเต้นให้เป็น ทำให้เขาตื่นเต้น เช่น การรู้จักหยอกล้อแฟนบ้าง การอ่อยแฟนเบาๆ การพูดที่ทำให้แฟนรู้สึกแบบตื่นเต้น ทำให้แฟนรู้สึกแบบโหยหาคุณ ทำให้เขารู้สึกสนใจในตัวคุณมากขึ้น ทำให้เขาแบบเอ้ยหนีไปจากคุณไม่ได้เลยอ่ะ คุยแล้วยิ่งคุยแล้วยิ่งมีเสน่ห์ ยิ่งคุยแล้วรู้สึกว่าชอบ ยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอ เข้าใจไหมคะ คีย์แบบนี้ไม่ใช่ว่าโอ้ยยิ่งรู้จักแล้วยิ่งรู้สึก bye bye อันนี้คือแสดงว่า มันไม่เกี่ยวกับหน้าตาเราแล้ว แต่มันเกี่ยวกับศิลปะในการสื่อสาร ศิลปะในการพูดคุยของเราแล้ว เราต้องไปเรียนฝึกซ้อมตัวนี้ให้ดีนะคะ เพราะถ้าเกิดคุณไม่ได้เรื่องนี้ ต่อให้คุณจะไปเจอแฟนคนถัดไป มันก็จะลงเอยอีหลอบเดิม เข้าใจไหมคะ ในเรื่องของความรักเราต้องมี skill มีทักษะในการพัฒนาอย่างเช่น การสร้างสัมพันธภาพกับคนอื่น การสร้างสัมพันธภาพกับคนรอบข้าง ที่จะทำให้เขาอยู่กับเราแล้วเขารู้สึกประทับใจค่ะเนาะ พอเราสร้างสิ่งนี้แล้วปุ๊บนะคะ การจะทำให้คนคิดถึง จะทำให้คนเสน่หาโหยหาในตัวคุณ จากนั้น ถอยห่าง เดินถอยห่างออกมาค่ะ แล้วปล่อยให้เขาคิดถึงคุณและต้องการที่จะอยู่กับคุณมากขึ้น โดปามีนแห่งความต้องการในหัวผู้ชายจะหลั่งมากขึ้นนะคะ และเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยคุณเป็นคนพิเศษอะไปเจอใครต่อใครก็ไม่เหมือนเจอคุณ ไปเจอใครต่อใครก็ไม่มีเสน่ห์เท่าคุณ แล้วเขาก็จะกลับมาหาคุณอยู่เหมือนเดิมค่ะ โค้ชเคมขามีเรื่องที่จะเสริมเสน่ห์ให้ประสบความสำเร็จ ทำให้แฟนคิดถึง ทำให้แฟนชอบได้ไหมคะ พูดง่ายๆว่าทำให้ชีวิตเนี้ยมันดีดีเพิ่มมากขึ้น เอมจะแนะนำหยกนะคะ หยกขาวแล้วก็หยกน้ำตาลอ่อนๆส้มๆนะคะ ที่เสริมจักระเนาะ เน้นในเรื่องของความลัคกี้ค่ะ เน้นในเรื่องของความโชคดี ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่คุณอยากจะ winner เป็น winner เป็นคนที่โชคดีในเรื่องของ เรื่องนั้นๆ คุณแค่ขอพรแล้วมีจิตเชื่อมั่นศรัทธาในสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ เพราะหยกนี้ผ่านการปลุกเสกเรียบร้อยแล้วค่ะ จะนำพาความเจริญรุ่งเรืองในสิ่งที่คุณขอเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ ผู้ชายคนนี้ถ้าเป็นคนที่ใช่ จะยิ่งหลงไหลแล้วใช่ say yes ที่สุด แต่ถ้าสมมุติว่ามันไม่ใช่อะอะไรที่มันไม่ใช่ที่มันไม่ใช่คู่ที่มันไม่แมทกัน มันก็จะมีอันที่จะต้องเดินออกจากชีวิตคุณไปค่ะ แต่ถ้าคุณมีสิ่งนี้นะคะ เรื่องที่คุณขอ ต่อให้เขาจะอยู่ไกลแสนไกลก็ตาม เขาจะนำพาคลื่นพลังงานของความศักดิ์สิทธิ์นี้ของความพิเศษนี้เข้ามาเจอคุณได้เร็วมากขึ้น หลายท่านที่บูชาไปจุดเปลี่ยนชีวิตแรกคือเรื่องการเงิน อันนี้คือหลายคนที่มาให้โค้ชเอมเล่าให้โค้ชเอมฟังนะ เปลี่ยนเรื่องแรกที่ง่ายที่สุด ถ้าคุณมีปัญหาด้านการเงินบูชาหยก ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนการเงินเริ่มดีอ่ะโค้ชเอมจะมาแชร์ประสบการณ์เพื่อนให้คุณฟังนะคะ พี่ขนลุกมากเลยค่ะโค้ชตั้งแต่บูชาหยกมาได้ 7 วัน จากเดิมไม่เคยมีใครทักเลยนะคะ ไม่เคยมีใครทักเลย เหมือนคนตอนนี้กลายเป็นคนที่เลือกได้ มีคนทักเต็มไปหมด ได้เจอหนุ่มอังกฤษเป็นนักพัฒนาอสังหานะคะ แผนที่จะบินมาเจอในเดือนหน้านี้โค้ชจะบอกเลยนะว่า การที่เราจะเจอคนดี โลกภายนอกของเราดี เราดูแลตัวเองแบบโอ้ยดุจดังนางฟ้าเพียวริคุดีเลิศสแมนแตนแล้ว จิตใจข้างในของเราต้องสอดคล้อง เวลาที่มันสอดคล้องมันจะสร้างแรงสั่นสะเทือน สร้างแรงดึงดูดค่ะ แล้วที่สำคัญคือเมื่อคุณเป็นคนนั้น แล้วคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้ มีหยกนี้เนาะ คุณจะโชคดีมากขึ้น วิดีโอนี้พิเศษเรื่องอะไรรู้ไหม หยกนะคะ สีขาวนี้ขาวส้มลายนี้เด๊ะๆเลย คุณจะได้รับหนังสืออีบุ๊กเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งจัดเป็นมินิคอร์สได้เลยนะ ที่จะทำให้คุณเก่งภาษาอังกฤษเรียนรู้ว่า คุณจะออกเสียง pronunciation ยังไง คุณจะจำ words หลาย ๆคำได้ยังไง คุณจะเรียนรู้ภาษาอังกฤษได้เร็วยังไงนะคะ มันจะบอกรายละเอียดในนั้นเลย เหมาะกับเลเวลที่ 1 2 3 นะคะสำหรับ beginner ที่เริ่มต้นนะ คุณจะได้ฟรีแถมคู่กับหยกนะคะ ดังนั้นใครสนใจก็แคปหน้าจอนี้แล้วก็ส่งหาแอดชาเอมได้เลยนะคะ@ชาเอมนะคะ ก็จะขึ้นอยู่หน้าจอหรือใครแบบโค้ชขาจะต้องติดต่อทางไหนนี่คือพี่เฝ้ามองมาเนิ่นนานแล้วนะเอมอ่านในคอมเมนต์นะคะ คุณพี่ค่ะทุกคนจะเห็นเนาะโค้ชเอมจะไปเม้นใต้ภาพหรือใต้คอมเมนต์วิดีโอทุกอันเลย พี่แค่คลิกเข้าไปนะคะ ในลิงก์นั้นนะก็จะเชื่อมต่อไปที่@ชาเอมนั่นเองค่ะ แล้วเจอกันค่ะ